สวัสดีค่ะ VIP อาดาวันนี้ขอพามา unbox สินค้าทีมหวังในคอลเลกชัน Mudance สินค้า sold out เร็วมาก ส่วนจะเป็นอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ การสั่งซื้อครั้งนี้ทำโดยตรงกับ ดับเบิลยู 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 ดอท teamwangdesign ดอท คอม นะคะ ไม่ได้ซื้อมาจาก Flagship Store ค่ะ โดยทางทีมหวังดีไซน์จะจัดส่งมาให้ทาง ดี เอช แอล นะคะ ก็จะมีการจ่ายภาษีตอนขารับนิดหน่อยค่ะ ก็เหมือนการซื้อสินค้าออนไลน์ปกตินะคะ ก็จะมีใบเสร็จมาให้ แล้วก็จะมีรายการสินค้าในคอลเลกชันนี้เผื่อจะซื้อเพิ่มเติมค่ะ สินค้ามาในถุงซิปล็อกสีชมพูเป็นสีของทีมหวังคอลเลกชัน Mudance นะคะ ตรงสติกเกอร์ก็จะมีเขียนว่า Mudance นะคะ เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคอลเลกชันค่ะ Mudance นี้แจ็คสันได้ inspiration มาจากมูดันนะคะ ซึ่งเป็นดอกพีโอนีของจีน ที่ป้ายบอกรายละเอียดสินค้าไซส์แล้วก็จะมีวิธีการดูสินค้าแท้ปลอมนะคะ ไว้เราจะรีวิวกันให้ดูในคลิปหน้า ดีไซน์ที่โดดเด่นของเสื้อยืดคอลเลกชันทีมหวังอยู่ด้านหลังนะคะ โดยจะมีการเขียนคำว่าทีมหวังอยู่ข้างหลัง มีการเล่นรายละเอียดที่ตัวอักษรนะคะ โดยใช้ดอกมิลดันในการทำดีไซน์ ส่วนด้านหน้าเป็นเสื้อยืดคอกลมเรียบๆนะคะ แล้วก็มีโลโก้ทีมหวังอยู่ทางอกด้านซ้าย เป็นการ paint ลงบนเนื้อผ้านะคะ ไม่ใช่ลายปัก เดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดตรงโลโก้ข้างหลังชัดๆอีกครั้งนะคะ จะเห็นว่ามีความเป็นดอกพีโอนีซ่อนอยู่ ส่วนตัวเจาะรูที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเสื้อทีมหวังก็จะมี engrave ของคำว่าทีมหวัง ซึ่งเล็กมากถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่เห็นนะคะ เสื้อยืดตัวนี้เป็นไซส์ศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นขนาดเล็กที่สุด แล้วก็ด้านในตรงป้ายบอกไซส์นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ทีมแวงอีกครั้งหนึ่งเป็นตัวนูน ดูกันชัดๆนะคะ ตรงลายทีมแวงจะเป็นดอกพีโอนี่ แล้วก็ประสานกับเสือ เพราะว่าปีนี้เป็นปีขานนะคะ สำหรับเสื้อเป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของกล่องบรรจุ ก็จะมีทีมหวังดีไซน์พร้อมกับ motto ประจำใจแจ็คสันเลยนะคะ Know yourself, make your own history สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถจองคิวไปที่ flagship ได้นะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าของ Mudance สิบสอง ชิ้นในคอลเลกชันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท teamwangdesign ดอท คอม นะคะ รายละเอียดจะเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ บวกกับค่าภาษีนำเข้าในประเทศตามสัดส่วนของการซื้อรายการสินค้าค่ะ วันนี้ VIP ada ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง VIP ada ด้วยค่ะ